พุทธบริษัททั้งหลาย ฝนตกตลอดเวลา ก็นั่งเป็นกังวลนิดหน่อย ว่าเช้าวันอาทิตย์นี้ฝนจะตกหรือเปล่า แต่ว่าพอตื่นเช้าก็ดูค่อยสว่าง เลยนึกในใจว่า เช้าถึงเพลนี่อย่าตกเลย ถ้าจะตกก็ไปตกที่อื่นเพราะที่มันกว้างถมไป เว้นว่าที่วัดชลประทานนี่อย่าตกเลย เพราะว่าญาติโยมจะมาทำบุญจะมาฟังธรรม จะเกิดความไม่สะดวก ก็ปรากฏว่ายังแจ่มแจ้งอยู่ ก็คงจะไม่ตกญาติโยมจะได้นั่งสบายๆแต่ว่าบริเวณลานไฟก็แฉะนิดหน่อย เพราะตกมาหลายวัน ไอ้เรื่องธรรมชาตินี่มันไม่ค่อยแน่นอน เราบ่นกันอยู่เมื่อก่อนว่าฝนแล้ง